มาอัปเดตทุเรียนที่เป็นเชื้อราครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตทุเรียนที่เป็นเชื้อรานะครับ ที่เป็นเชื้อราใบจุดๆสีส้มๆชมพูชมพูครับ อันนี้มาคุยเรื่องสภาพโดยรวมของต้นกันครับ สภาพโดยรวมของต้น ใบ ปลายใบยังไหม้อยู่นะครับปลายใบยังไหม้อยู่ แล้วก็ ยอดปลายยอดของกิ่ง ก็เป็น ก้านไม้กวาดนะครับ เป็นบาง ถ้าส่วนใหญ่นะครับ ส่วนปลายยอดนะครับปลายยอด อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับผม ใบสมบูรณ์แตกยอดเขียว ยอดใหญ่นะครับ จะมีหนาช่วง ใบก่อนหน้านี้ครับผมดูครับกิ่งก้านสาขา เดี๋ยวเรามาดูครับว่าหลังจากที่ พบปัญหาแล้วเนี่ยเราได้ใช้ มีเฮสูตร2นะครับมีเฮสูตร2ฉีดพ่นบริเวณใบนะครับแล้วก็ใช้ ไตรโคโดมา ลด ที่พื้นนะครับที่โคนต้นรอบทรงพุ่ม นะครับสองรอบนะครับดูที่ว่า สภาพเป็นยังไงครับมาชมใกล้ๆครับผม สภาพก็ยัง ไอ้ใบที่เป็นจุดอยู่นี่มันก็ไม่หายครับไม่หายนะครับ ไม่หาย แต่เบาบางครับไม่ลามไปใบอื่นนะครับ อันนี้ใบใหม่เป็นใบเพสลาดนะครับไม่ลามนะครับ ไม่ลามใบอื่น ที่เห็นอยู่นี่คือ ใบชุดเดิมนะครับที่เขาติดเชื้อนะครับ เป็นเชื้อรา ก็ไม่ได้หายไปไหนครับแล้วก็ยังอยู่สภาพเดิม นะครับ ก็ ที่แตกใบอ่อนมา ก็ ไม่เป็นนะครับไม่เป็น นะครับ ไม่เป็นใบจุดนะครับไม่เป็นจุดนะครับ สภาพโดยรวมทั่วไปก็ถือว่าดีขึ้นครับผมดีขึ้นสำหรับทุเรียนต้นนี้ อุตส่าห์หมายมั่น ไว้ว่า จะให้มีลูกปีนี้สงสัยก็ต้องรอไว้ก่อนครับในเมื่อเขาไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วแต่เขามีลูกอยากมีลูกครับผมเพราะเราไม่ได้มีสารเร่งอะไรฮะทีแรกกะว่าจะ ทำความสะอาดโคนรดน้ำนะครับแล้วก็ให้ ผงชูรสนะครับฉีดพ่น เป็นการกระตุ้นดอกนะครับช่วงที่ ลมหนาวมาเนี่ย นะครับ ตอนนี้เห็นแล้วสงสารเขาครับยังไม่ กระตุ้นดอกนะครับผม ให้เขามีชีวิตรอดไปก่อนนะครับ ว่า ใบใหม่เขาก็ไม่เป็นจุดนะครับ แต่นี้ ยังจุดอยู่ฮะ เป็นกิ่งล่างๆนะครับ มันก็ยังเยอะอยู่นี่นะครับ โอ้ยนี่ยังเยอะอยู่เลยครับ ดูฮะ เยอะไหมครับ แล้วยอดที่จะแตกมานี่ก็ สั้นๆสั้นๆด้วนๆยังไงไม่รู้ครับไม่สมบูรณ์ครับผม ไม่สมบูรณ์ ยอดกุดๆนะครับ ยอดที่จะแตกมาเป็นแขนงเนี่ยฮะ แต่แขนงเนี่ยด้วนๆนะครับด้วนๆกุดๆยังไงไม่รู้ฮะ แต่คิดว่าโดยรวมแล้วดีขึ้นครับผมว่าน่าดีขึ้นนะครับ ปล่อยแค่ไปตามสภาพครับ เดี๋ยวให้มีเฮอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์มานะครับว่า มีเฮก็ไม่ใช่จะดีนักนะครับ บางท่านก็บอกว่ามีเฮดีนะครับ มีเฮสูตร2ดีนะครับ ด้านบนไม่มีอะไรครับ ด้านบนสวยงามนะครับ ด้านบนสวยงาม ด้านบนสวยงาม ดีขึ้นครับผม ดีขึ้น 40% 50% ครับ เดี๋ยวจะให้มีเฮอีกรอบหนึ่งครับ ไม่อยากจะให้เยอะครับ ให้กระตุ้นเป็นภูมิคุ้มกันเฉยๆแล้วก็ให้เขา สร้างภูมิ สร้างความแข็งแรงด้วยตัวเองครับเขาจะได้แกร่งนะครับ ถ้าเราให้ทุกๆอย่างเลยเขาจะรอเราอย่างเดียวนะครับ นานๆให้ทีนะครับ ให้อย่างเดียวเขาจะรอ ไม่มีภูมิต้านทานให้ตัวเองนะครับ ถ้าเราให้บ้างไม่ให้บ้างก็จะสร้างภูมิต้านทานเขา ด้วยตัวเขาเองครับ โอเคครับผมพามาอัปเดตแค่นี้แหละครับผม สรุปว่า ดีขึ้นครับผม โอเคครับผมขอบคุณสวัสดีครับ